มาลาบปลาตะเพียนค่ะทุกคน ลาบเรียบร้อยแล้วค่ะ ใส่หอม ใส่ทุกสิ่งอย่างเดี๋ยวซิมก่อนเด้อ อืม แซ่บหลาย ใส่มดแดงจ้ะ แซ่บหลายแซ่บหลาย มาเบิ่งต้มปลาเฮา มาเบิ่งต้มปลาเฮาทุกคน อืมซิมก่อนค่ะ ว้าวแซ่บ เอาหอมใส่จ้ะ หอมใส่เบิดซุแนวเลยจ้ะ หอม ต้นหอม แซ่บจ้ะเพราะว่าเราต้มโคลงแล้วเด้ ว้าวไข่จ้ะไข่จ้าทุกคน โห เพราะว่าต้มโคลงกินแคลเซียม <laughs> กินน้ำซุปจ้ากินน้ำซุปเนาะทุกคนเนาะ ปิดไฟจ้า ปิดไฟฟดลวงๆ อันนี้ลาบจ้า อันนี้ลาบ ใส่พริกขาวจ้า ใส่พริกขาวหลายเม็ด อืมแซ่บหลายแซ่บหลาย ใส่หยังแหน่ ข้าวคั่วจ้าข้าวคั่วนี่เราคั่วไว้ พริก ป่นเพิ่นคั่วให้จ้า ผงชูรสเพิ่นก็เฮ็ดให้จ้าเพิ่นใจดีเดะ เราเอามาปรุงกัน แซ่บแซ่บผักหลายๆเนาะทุกคนเนาะ อุ้ย มากินคำใหญ่ๆเด้อ นี่ล่ะค่ะอาหารบ้านนาค่ะกินข้าวเป็นหลักกินผักเป็นยากินปลาเป็นอาหารจ้าทุกคนทุกสิ่งอย่างประกอบเข้ากันอย่างดีที่สุดเบิดทุกอย่างในนี่ค่ะ บ่ได้ซื้อจ้า คำว่ายั่งยืนหมายความว่าจั่งใดติปลานี่เราปล่อย หนึ่งปีแรก หลังจากนั้นเราบ่ได้ปล่อยปลาอีกค่ะฝนตกมาแล้วก็ออกลูกค่ะ อาหารพอมีหญ้าขึ้นมาแล้วก็กินค่ะเราก็เอาขี้งัวขี้ควาย เฮ็ดคลังอาหารให้เลาค่ะ ใส่มุมใดมุมหนึ่งใส่ทุกปีเด้บ่แม่นใส่ปีเดียวแล้วเลยเด้ออาหารพวก ไรแดงพวกอิหยังก็สิออกค่ะเอาเฟืองเอาขี้งัวทับทับทับกันไว้ไรแดงก็สิออกค่ะ น้ำก็สิดีค่ะ ดินก็สิดีค่ะปลาก็สิโตใหญ่ค่ะ ดีหลายเพิ่นเอิ้นกระชังอาหารพันปีของปลาเนาะทุกคนเนาะขอบคุณสำหรับการติดตาม มีคำถามมีคำเว้าอีหยังในเรื่องการเฮ็ดเกษตรปลอดสารพิษเป็นมิตรต่อโลกถามได้ทุกคนค่ะ ตอบได้ทุกคนค่ะ มื้อนี้ DJDAO เกษตรนิวเจน everyone can do it yes we can ไผก็เฮ็ดได้เกษตรแบบนี้ เตรียมไว้ค่ะ อย่าท่ามื้อที่เฮาเกษียณ เพราะมื้อนั้นขนาดแฮงจับไม้เท้าเฮายังจับบ่ได้เด้เนาะแม่นบ่แล้วพ้อกันจ้า